สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมากินก๋วยเตี๋ยวโซ่เด้อค่ะเด้อ ก๋วยเตี๋ยวแซมไปซื้อมาเบิ่งหั้น อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะเด้อ มีผัก มีบักถั่ว มีใบโหระพา ที่ข้อยมักกินหลาย อย่าลืมติดตามช่องผู้คุมอีสาน พากินพาเที่ยวเด้อค่ะเด้อ เอากินเด้อบัดนี้ หิวข้าวแฮง มื้อนี้ใส่เสื้อนักร้องที่มักหลาย คอนเสิร์ตก็เคยไปเบิ่งแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ หน้าเวทีค่ะ <laughs> ลูกสาวหัวขวน เดี๋ยวลูกก็สิเปิดช่องคือกัน จะติดตามลูกดิฉันได้เด้อค่ะ คือบ่เอาตะเกียบมาให้แม่ บ่ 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 สิอิ่มแล้ว เทน้ำให้แม่นะ เด็กเส้นนะคะ เด็กเส้น พริก ลืมเอากะปิมากินพร้อม กะปิก็บ่ได้ซื้อใหม่ ตำจนน้ำมันโดนแห้ง ย่านมันเค็ม เป็นคลิปแรกของดิฉันนะคะเด้อ เป็นฝ้า ตากแดด ย่างไปย่างมา บ่ได้นั่งในห้องแอร์สวยๆเด้อค่ะ ผู้คุมเนี่ย คุมบึกบึน
แข็งแกร่ง
กำลังรักษาอยู่ ใส่ครีมของกุ๊บกิ๊บเด้อค่ะเด้อ กับพี่บีขาย กำลังใส่ได้ 3 มื้อ
บ่ค่อยหิว
ปานใด แต่กินเบิดภายใน 5 นาที ฮะ เหงื่อออก เบิดแล้ว ดูสุดท้าย คันมักก็ติดตามเด้อค่ะเด้อ กดไลค์กดแชร์ คลิปต่อไปสิบ่บอกว่าสิกินหยัง ต้องถ้าเบิ่งคลิปที่ 2 ของคิดิสันนะคะเด้อ ผู้คุมอีสาน ผลสิวก็บ่สิว สวัสดีค่ะ พ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ